เขา
มือขวาเฮีย
ครับครับ
โอ้โหนี่เฮียมา
เฮียมาเป็นร่มโพล่มไทรพิธีกรครับผมนานๆจะเจอเฮียทีหนึ่ง
ใช่ใช่ เฮียโดเนทสักนิดนึงไหมฮะ
<coughs> อย่าไปขอตังค์เฮียเลย เชื่อกูเถอะเดี๋ยวเวลากูเดือดร้อนอ่ะเดี๋ยวมันคิดดอกกูแพง <laughs> เออเป็นมิ่งขวัญกูแล้วให้เฮียมาเว้ยเป็นมิ่งขวัญกูเว้ย
อ่า
เฮียก๊อฟมาเว้ยเฮ้ยวันนี้เว้ยเออ
เมื่อวานสามสองเฮียเป็นไงแปด
สบายเฮียเซ็นเช็คเพิ่มแล้ว
ตู่ยิ้มแล้ว
อีกเจ็ดล้าน
เพิ่ม
ซื้อ จี ที สาม ขับดีกว่าเขาบอก
<laughs> เลิกทำ
<laughs> เออดาว จี ที สาม ขับง่ายกว่า เดี๋ยวกล้องเดี๋ยวเสร็จคู่นี้แล้วไปกลุ่มเมื่อกี้อีกนะฮะยังมีอีกหนึ่งตัวยังมีอีกหนึ่งตัวที่ยังไม่
ครับสนุก ยังมีนะยังมีนะ
ยังมีอีกหนึ่งตัวที่ยังไม่ได้คุย
ตัวตัวซ้ายบนไหม
เจสกีเจสกีโอเค
อ่า
ศิลปินช่องสามโอเค
โอเค
มือขวาเฮียเมื่อกี้ใส่หมวกโอเค
เอสกาโอเค
โอเค
เดี๋ยวมีอีกตัว ขอขยี้หน่อย <laughs>
โอ้ตัวนี้หน้ามันนะ
โอ้ตัวนี้ต้องต้องขยี้หนึ่ง บางๆเดี๋ยวทีมงานส่งให้เขาแผ่นกล้องไปกลุ่มเดิมโอเคโอเค
หนุ่ยเป๋อสุพรรณครับ
เอฟ ซี หน่วยเป๋อกดมาเลย
โอ้
ลงส่งกำลังไหม
อ่า
เมื่อวานก็ท่านี้ครับวันนี้ก็ท่าเดิมครับ
ท่านี้เลย เดิม
ที่เดิมเลย
ที่เดิมเลยครับ เมื่อวานก็เหมือนจะเผา
ก็ต่อแต่นี้ก็คงต้องทำใจ เพราะถึงอย่างไรก็ออกตัวไม่ได้ ปล่อยให้ก็เคว้งคว้างเทีย มึงก็มึงก็ไม่ห้ามอ่ะ
ไม่ห้าม
กำลังจะลุกแล้วเนี่ย
กูเคิร์ฟ ก็เสียงดีนะ
โอ้ที่เดิมเสียงเสียงไม่เป็นอย่างนี้ดีตรงไหนวะ <coughs> ขอโทษนะไอที่เดิมเลยครับอาการเดิมฮะ ระเบิดเหมือนเดิมดูฮะต้ม นี่ไง
เผาอะเฟืองท้ายหรือเผา
น่าจะน่าจะเฟืองท้ายครับ นี่อะ ไม่พังดังแน่ครับ
เนาดังแน่
โอ้